สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาเล่าเรื่องราวของ King Apreal นะครับ เอ่อ คือในอดีตนะครับ เขามีวีรกรรม มากมายนะครับ ก็เลยเอามาเล่านะครับ นี่นะครับ จะเป็นเรื่องของ King Apreal เรื่องมีอยู่ว่า King Apreal กำลัง พยายามสร้างเครื่องอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ แล้วเขาก็ สร้างเครื่องสร้าง Apreal อยู่นั่นเอง แล้วเขาก็สร้างเสร็จแล้ว เขาดีใจมาก แต่ว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกำลังแย่ง เขาไป มาได้วิ่งหนี อย่างรวดเร็วมากนะคะ แล้วมันก็วิ่งชนกำแพง จะให้ King Apreal ยิ้ม และ King Apreal ก็แย่งมาได้แล้ว และมันก็ตาย ด้วยน้ำหนักตัวที่มากของมัน ก็ทำให้พื้นถล่มและมันก็ตกลงไป แล้วเครื่องสร้าง Apreal นะครับ ก็ได้เออ เหมือนพังนิดนึง มันก็เลยสร้างไม่หยุดเลยนะคะตอนนี้สร้างไปสี่คนแล้ว และตอนนี้ก็สร้างไปเยอะมากๆห้าปีผ่านไป เครื่องผลิต Apreal ห้าสิบห้าตัวต่อชั่วโมง และ นะครับ ตอนนี้ King Apreal อยู่หน้าห้องผลิต Apreal แล้วก็อยู่กับแมว ตอนนี้มีแมวแล้ว แล้ว คือ เครื่องสร้าง Apreal นะครับก็สร้างมาเยอะมากๆจน King Apreal ทำหน้าแบบนี้เลย โอเคนะครับ ใครที่ชอบอ่านก็อ่านกันไปได้นะครับก็จะมีส่วนที่ไม่ได้พูดอีกมากมายอย่างเช่นตรงนี้ แล้วก็นะครับ สายเบียวคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าใครรู้ว่า มันมีกี่ตัวแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าผม วาด น้อยเกินไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าชอบแบบนี้กดไลค์เลย จบ คลิปจบ